อ่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นลูก ยอยนะครับผมออยลอยจูบนะครับกับพ่อ โชกุนนะครับผมดูลายสวยมั้งฮะลายแตงไทยสวย วันนี้ก็จับออกมานะครับป้อนยานะฮะ กันโรคบิดนะครับผม กันท้องเสียนะครับ นะฮะ ดูดิ เลือดป่ามันสูงนะครับ เลือดป่ามันสูง ดูลายโอ้โห แข็งแรง โอ้แข็งแรงดูลายมันสวย ตัวนี้ตัวผู้ มันทำท่าดุกับเขานะครับ มีตัวผู้ตัวเดียวนะครับ ที่เหลือตัวเมียหมด นะฮะ นี่จมูกเป็นแผลเลย สวย นะครับเป็นป่าจากดงพญาเย็นกับทางเขตทางอุบลนะฮะ ผสมกันนะครับผมออกมาเป็นชุดนี้นะครับ ลายสวยนะฮะ ลายหลังไม่มีขาดเลยนะครับผมสังเกตได้ลองมาดูดิ ลายหลังไม่มีขาดนะผมดู เส้นหลังไม่มีขาดนะครับผมสังเกตดูนะครับ เส้นหลังยาวถึงตูดนะนี่ยาวมานี่นะฮะเส้นหลังยาวนะครับผม เนี่ยนี่ขนชันเลย กระโดดแล้วเริ่มกระโดด คิดถึงแม่ นะฮะ โอเคครับผมฝากติดตามด้วยนะฮะ